สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MotorThai วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV ขนาดคอมแพคที่หลายคนรอคอยกับ 2026 Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ล่าสุดที่กลับมาพร้อมการเปลี่ยนแปลงแบบรอบด้าน ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความคุ้มค่าที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนไทยมากขึ้นกว่าเดิม แค่เห็นครั้งแรกก็รู้สึกได้เลยว่า Corolla Cross โฉมปี 2026 ดูทันสมัยและพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ที่ดูกว้างและดุดัน ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความสุภาพตามสไตล์โตโยต้า เส้นสายรอบคันดูลงตัวมากขึ้นทำให้รถดูแข็งแรงและคล่องตัวในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัดก็ยังดูดีทุกมุม ภายในห้องโดยสารโตโยต้าจัดเต็มในเรื่องความสะดวกสบายเบาะนั่งออกแบบใหม่รองรับสรีระได้ดี เหมาะกับการนั่งทางไกลคอนโซลกลางดูทันสมัยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการจัดวางปุ่มต่างๆใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนวัสดุภายในให้ความรู้สึกพรีเมียมเกินตัวเมื่อเทียบกับราคา ห้องโดยสารกว้างขวางทั้งแถวหน้าและแถวหลังทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ 2026 Toyota Corolla Cross คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นความประหยัดและความทนทาน มีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดที่เป็นจุดเด่นของ Toyota รุ่นไฮบริดให้การขับขี่ที่นุ่มนวล อัตราเร่งดีและประหยัดน้ำมันสุดๆ เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่การจราจรหนาแน่น ระบบช่วงล่างปรับจูนมาให้สมดุล ขับสบายแต่ยังคงความมั่นใจเวลาเข้าโค้ง เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดที่ Corolla Cross ทำได้ดีมากมาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกเส้นทาง สำหรับการใช้งานจริง Corolla Cross ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ครอบครัวและคนทำงานได้อย่างลงตัว พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างพอสำหรับทริปท่องเที่ยวหรือการใช้งานประจำวัน การพับเบาะหลังช่วยเพิ่มพื้นที่ได้อีกมาก ทำให้ขนของชิ้นใหญ่ได้สบายๆ นี่คือรถที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคู่ใจทั้งในวันทำงานและวันพักผ่อน โดยรวมแล้ว 2026 Toyota Corolla Cross คือการพัฒนาที่ชัดเจนจากรุ่นก่อน ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีความประหยัดและความปลอดภัยหากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดกำลังดีใช้งานง่ายค่าใช้จ่ายไม่สูงและเชื่อถือได้ในระยะยาวรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ถ้าคุณชอบรีวิวรถแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorThai เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆก่อนใครแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ